สบายดีได้ไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันเด้อตอน
สบายดีเนาะ
เย็นๆอากาศเย็นตอนหัวค่ำ
ยามแลงพี่น้อง
สบายด
พี่น้อง
ี มากินข้าวแรงน้ำกันเด้อกินข้าว
สบายดีพี่น้อง
ตำมักถั่วพี่น้อง
แรง
กิน
เอ้ย
ตำถั่วแหละนี่
ปลาทูแล้วก็ทอดไข่
ทอดไข่ตำหมักถั่วพี่น้องแล้วก็
อาหารธรรมดามื้อนี้อาหารแบบ
ปลาทูเนาะ
ก็จะเอาข้าวทุกข้าวให้จบเลย
แม่นเลย
เออ
เอาสนิทก็ได้เนี่ย
อืม
บอก
มันมีนะเก็บพอบ่
เดี๋ยวนะครับ
เห็นว่าเพิ่น
กินตลอดเลย
มันมาเลย
มาตรวจสอบสไตล์เป็นนี้จะพี่น้องมาว่ากันได้พี่น้อง
อืม
กินแบบ เรียบๆสบายแบบนี้มัน
ได้เนื้อเอา กินมันด้วยซ้าง ซ้างคนตำมาหุ่งนะ
แซ่บ
แซ่บเหรอ
ๆอืม
อืม
ไข่
มีปลานิ่นเนาะบด สด
มากินข้าวลุง
มาลงมากินข้าวมา
มาเนี่ย ไปดีคือกัน
ลุงเพิ่นมากินข้าวนำพี่น้อง
สวัสดีเด้อ
กินข้าวนำกันเด้
อ
อื
ม
กินข้าวไข่
ไปเฮือนพ่อมึงเฮือนพ่อมึงนอนแล้ว
นอนแล้วละมา
ไปยิมโย
เป็น มา นะ
ลุงเพิ่นมาหลีดน้ำพี่น้องบ้านใกล้แหละ
ก็ไปเอาตุ๊กข้าวกันเด้อเอาตุ๊กข้าวมาให้ปู่อันนั้นก็ปู่แล้วมีถุง
ปลาทูตำหมักถั่ว
ไปเย็บไปนี่อยู่นะ
อืม
ไปเฮือนมึงงอพุ่น
อืม
น้องเขาเนาะ
ข้าวเย็น เพราะว่ามันหลายมันค่อยไม่ได้จกใช่
เคยบ่ได้มาบ่ลง
ไม้เมืองเล่นมือปักเซเลย
เออ
เมืองปากเซ
เอาแม่เมื่อปักเซพี่น้องเสีย
อืม
เป็นเบาหวาน
ย่างกับเมื่อบ่
ฮะ
ย่างกับเมื่อ
โอ้ยรถคันเดียวนี่แหละเอาแม่เมื่อแหละแล้ว
โอ้ แม่นเลย
ก็มึงตก
โอ้ยเห็นนอน
นอนทำเบิ่งโทรทัศน์
แล้วแล้ว
มากินไหมลุงซัน
นี่เลยนะ
มันได้ที่เชียงใหม่
เป็นปูน้อย เป็นเจ็นยึดไปละ เป็นปูน้อยเป็นเจ็นยึดไปละ
มันเมา
เยอะมาก ผมเริ่มนะครับเราเป็นโน่นนะ
มันนอนบ่
เตรียมต่อยเพิ่น พักหนึ่งเข้าประตูมัน2 ชั่วโมงเนาะ
อืม
ของโบกก่ออีก
อืม
ต้องมุกกบนะ
อ๋อ
นำ ทั้งกินทั้งกำลังแก่ ยุ่ง ยุ่งลาย ยุ่ง
อ๋อ
ยำ
เจ้า โอ้ นะ
บ่เพิ่นดีกันบ่หลายคนเนาะมื้อเนาะสบาย
อืม หลายแล้วเป็นออกเรือนใหม่
มันจะเริ่ม ใหม่ละ
หลายคนก็เอาหลายบ่หลายบัดนี้
อืม
โต๊ะลงก็หัน อืม
มาที่ไหน
อืม
พี่
ลงจับมา
พี่พี่ เอามาพี่ พี่เอา
อืม
ไป เสียงปาก
อิ่มเลยพี่น้อง
อืม
กินข้าวบ่หลายปานใด
เขาหลายแล้ว
กินข้าวบ่หลาย บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย กะหากะค่ำพี่น้อง กะฝนตกลินมืดมื้อพี่น้องเอ้ยบางค่ำนี่ครับ บ่ฮู้สิถ่ายคลิปหยังกันเลยถ่ายคลิปกินข้าวแหละพี่น้องพี่ๆ FC ทุกคนเนาะ แล้วก็บ่ว่ากันเด้อพี่ๆบางเทื่อมันก็น่าเบื่อพุ่นเนาะมีแต่ถ่ายคลิปกินข้าวพี่น้องเอ้ย หลานมันก็บ่อยู่พี่น้อง ไปไสเกาะพี่นาง
ไปที่มาสไลเดอร์อยู่เซโน่
ไปขึ้นหมากทะลุเด้อพี่น้องไปกับน้องกอย่าเพิ่น
อืม
พี่สาวเพิ่นเอาไปแล้วสาวจูนเพิ่น ไปซื้อของไปอะไรแล้วก็เลย เอาหลานไปนำ ตามไปลิ้นพี่น้องเพิ่นก็หากันมาแต่บ้านหลาน แขกมา มีแขกมาพี่น้องเลย ฝีมืออะนะเด้อพี่น้องมื้อนี้กินฝีมือพี่นางเพิ่นพี่น้อง
อืม
ก็อ้ายเพิ่น
เป็นเฮ็ดเด้
ทางเมี่ยงนั่นแหละ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อ้ายเพิ่นก็พากันอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่แม่เพิ่นกับลุงเนาะ <laughs> อิ่มแล้วบ่
เอาอย่างนี้
ได้เลย
มา
ลุงผู้นี้ก็ PPFC น่าจะฮู้อยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวโตดมื้อน่ะพาแม่ซีเพิ่นไปดูหมออะไรเพิ่นก็ไปคือกันไปดูหมอให้ลูกสาวเพิ่นนั่นแหละ
ไปถึงเนาะ
เพิ่นก็ยันว่าบ่ฮู้พี่น้องว่าเป็นลุงผู้ใดนั่นแหละจนนายถามพี่เนาะ ก็ผู้ที่นั่นแหละ
เป็นไอ้ของโผพัน
เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ
ยังบ่ได้แก้
อืม
ถ้าเงินโอ้เขาก็ลำบากอยู่
อืม
มันก็คักใจ
เอามาเฮ้ยน้ำ
ถ้าเบิ่งเห็นแล้วบ่ บ่แก้ก็บ่คัก
เฮ้ยหน้าเราหน้าเรา
อืม
ต้องได้แก้
มาให้เรา
แม่นแล้ว
จะฮู้แล้วตามโลบ่ได้ได
แม่นหั่นแหละ
เด้มาแล้ว
เออมาเลยมาเด้อมาเด้อเด้อ
มาแล้วพี่น้อง สาวจูนเพิ่น ว้าโธ่
สบายดีลูกครับ
มาใช้ได้
สบายดีเพิ่นไว้แล้วนั่นสบายดีเพิ่นไหม
สบายดีลูก สบายดี
มาแล้วพี่น้องไปขึ้นมักทะลุม่วนบ่
ดีใช่ไหมคนเพิ่งเงินอีกได้นะ
ฮะ
ไว้สบายดีได้ไหม
ม่วน
นี่ก็
สบายดี
เนาะ
<laughs> สบายดีเพิ่นว่า
ยังสลึมสลืออยู่สิ
ยัง
นอนรถ
บ่ปานใดเลย
กินแล้วแม่ข้าวกินแล้วบ่
เอาแม่ลูก
ม่วนบ่ไปลิ้นนะ นานๆทีมื้อนั้นก็ไปได้พี่นาง
อืม
อืม
สาวจุนมันพาไปได้มื้อนั้นน่ะ ไปขึ้นมักทะลุนั่นแหละ
อ่า
จักสมงไปนะบัดนี้ได้ขึ้นจักบอนบัดมาเลย ได้ขึ้นแต่มักกะลูดกับมักสไลเดอร์นั่นแหละ
อยู่บ้านบ่มีบ่จ้ะพี่นะ
บ่มี
บักทะลุน่ะ
โอ้ยให้ไกลเลยเนาะ
นอกจากยามบุญ
บ่มีบ่
แบบบุญใหญ่บุญบั้งไฟบุญกฐิน
เอ อ
เออเขายังเอาไป
จังเอาลง แบบนั้นได้
อืม
คุณลงไทยหรือไปบ่
เอาแบบบุญใหญ่แบบเหตุบุญใหญ่บุญอันนั้น
อ้ายนางงามเพิ่นเอามาพี่
ไปสู่นาง
ต่ออีกแล้วพี่น้อง
ไปอยู่ก่อน
ต่อแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
นางงามเพิ่น พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวโตกา สิขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ขอลาไปก่อนเด้อแม่ติขอลาไปก่อน
สบายดีพี่น้อง
พบกันข้างหน้านะ
<laughs>